พี่น้องสามารถไปฟังคำสอนใน New Hope International Church Facebook หรือ Pastor Varun Laohaprasit หรือว่าไปฟังใน YouTube New Hope International Church Channel นะครับใน Instagram Pastor Lao หรือว่าใน TikTok อาจารย์หมอ Varun หรือ @Pastor Varun
สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลากับผมในคำสอนนี้อยากหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าพระพรเป็นของผู้ที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปและนั่งอยู่ในที่ของคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งและการทุกอย่างซึ่งเขาทำก็จำเริญขึ้นผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่แสวงหาพระวจนะนำไปปฏิบัติและพี่น้องเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำและใบจะไม่เหี่ยวแห้งแต่จะเกิดผลและมีความเจริญรุ่งเรืองทุกประการขอพระวิญญาณสอนพี่น้องนะครับพบกันในคำสอนครับขอบคุณครับ
พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากพระเจ้าอยากเสริมสร้างพี่น้องให้เป็นผู้ที่มีชัยชนะเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพระพรและเป็นพระพรแก่คนมากมายพระเจ้าอยากเห็นพี่น้องเป็นผู้ที่มีความเชื่อสูงสูงและมีความมั่นใจในความยิ่งใหญ่ในความแสนดีและในความรักของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงแตะต้องและตรัสกับพี่น้องที่ฟังคำสอนนี้ขอพระเจ้ามาเยี่ยมเยียนเขาที่ที่เขาอยู่และเทความเชื่อเทความมั่นใจเข้าไปในหัวใจของเขาและเขาจะรักพระองค์รู้จักพระองค์มากขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เอเมน หนังสือสดุดีบทที่27ข้อ13กษัตริย์ดาวิดเขียนบอกว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าและทุกคนบอกสิครับบอกข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า เชื่อแน่ข้าพเจ้าจะเห็นความดีของพระยาเวห์ในแผ่นดินของคนเป็นในหนังสือสดุดีบทที่27นี้ดาวิดประสบปัญหามากมายที่มาต่อต้านเขาพยายามมาทำร้ายเขา เขามีโอกาสตลอดเวลาที่จะดำเนินชีวิต ด้วยหัวใจที่พ่ายแพ้หรือท้อถอยและรู้สึกกลัวแต่เขาบอกว่า แม้ว่าศัตรูพยายามที่จะมาโจมตีเขาหาเรื่องเขา ใส่ร้ายเขาในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำก็ตามเขายังมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าแสนดี มีคนมากมาย พูดมุสาเกี่ยวกับดาวิดใส่ร้ายเขาต่างๆนานาแล้วก็ทำไม่ดีต่อเขารุนแรงต่อเขามันเหมือนกับว่าสถานการณ์รอบตัวกษัตริย์ดาวิดเนี่ยมันเต็มไปด้วยศัตรูเต็มไปด้วยความยากลำบาก เหมือนกับแบกภูเขาใหญ่ไว้บนหัวไหล่ของตัวเองชีวิตทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้ แต่กษัตริย์ดาวิด ไม่ยอมพ่ายแพ้เขาบอกว่าเขามีความมั่นใจเชื่อแน่ว่าเขาจะเห็นความแสนดีของพระเจ้าผมจะอ่านสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดเขียนในหนังสือสดุดีบทที่27ให้ฟังตั้งแต่ข้อ1นะครับ พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเกรงผู้ใดเล่าเห็นไหมครับเราต้องเป็นคนที่ไม่กลัวมนุษย์ ไม่กลัวมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่ว เราควรจะมั่นใจว่าพระเจ้าของเราเป็นความสว่างของเราและเป็นความรอดของเราและพระองค์เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของพวกเราด้วย เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็น ปีกปกคลุมชีวิตของเราอยู่ศัตรูหรือสิ่งแวดล้อมอาจจะพยายามมาทำร้ายเรามาโจมตีเราอาจจะมีลมพายุเข้ามาปัญหาการเงินปัญหาสุขภาพคนไม่ดีที่เขาเกลียดเราก็ด่าเราก็นินทาเราเราจะไม่กลัวสิ่งใดเราจะไม่เกรงสิ่งใดเพราะเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ฝ่ายของเราเอเมนไหมครับข้อ2บอกว่าเมื่อพวกคนชั่วมาหาข้าพเจ้าเพื่อจะกินเนื้อข้าพเจ้า คือบรรดาคู่อริและศัตรูของข้าพเจ้าพวกเขาจะสะดุดและล้มลงก็คือพระเจ้าจะสู้ให้และศัตรูของเราจะพ่ายแพ้ไปพระเจ้าจะสู้แทนเราข้อ3แม้กองทัพตั้งค่ายสู้ข้าพเจ้าใจข้าพเจ้าจะไม่กลัวแม้สงครามท้าโถมใส่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังวางใจในพระเจ้าอยู่แต่ทุกคนบอกสิครับข้าพเจ้า ยังวางใจ ในพระเจ้าอยู่ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนประสบปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับผมเองก็ประสบปัญหามามากมายไม่ว่าจะเรื่องการเป็นหมอการทำงานการผ่าตัดการรับใช้ปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆการเงินการทองถูกปฏิเสธถูกทิ้งไป คนเขาทิ้งเราไปเขาต่อว่าเราเขาด่าเราพี่น้องพระเจ้าอยู่ข้างเรา สงครามมันถาโถมเข้ามาก็จริงแต่เราวางใจในพระเจ้าเพราะคำตอบของเราอยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ อยากหนุนใจพี่น้องจริงอย่าเอาตาเรามองที่มนุษย์และสถานการณ์เอาตาเรามองไปที่พระเจ้าและมั่นใจว่าพระเจ้ารักฉันและพระเจ้าแสนดีกับฉันข้อ4พูดต่อบอกว่าข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระยาเวห์ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาคือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้าเพื่อจะดูความงามของพระยาเวห์ และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพระเจ้าไว้ในที่ประทับของพระองค์ในยามยากลำบากพระองค์จะทรง กำบังข้าพเจ้าไว้ในที่กำบังแห่งพระพลาของพระองค์พระองค์จะทรงตั้งข้าพเจ้าไว้สูงบนศิลาอยากหนุนใจพี่น้องให้ผูกพันตัวในคริสตจักรนะครับพระนิเวศคือคริสตจักรเราผูกพันตัวเราไปนมัสการทุกอาทิตย์ไปฟังคำสอนเอาจริงเอาจังช่วยกันสร้างคริสตจักรรักที่จะนมัสการพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเพราะในคริสตจักรของพระเจ้าเราจะได้รับการปกป้องพิเศษการปกป้องปีกของพระองค์พระคุณของพระองค์จะอยู่บนคริสเตียนที่รักคริสตจักรของพระเจ้าอยู่ในพระวรากายของพระเยซูอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเราอย่าต่อต้านคริสตจักรไหนเราเข้าไปอยู่ในคริสตจักรที่มีผู้นำที่ดีที่รักพระเจ้าดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สอนถูกต้องตามพระคัมภีร์ไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมหรือว่าทำบาปแต่ว่ากลับใจง่ายๆเรารักที่จะเข้าไปในการทรงสถิตทุกวันอาทิตย์เวลาผมไปโบสถ์ผมจะนมัสการพระเจ้าเต็มที่เลยนะครับและการทรงสถิตก็ลงมาผมเพิ่งกลับมาจากแคลิฟอร์เนียนะครับในอเมริกาเนี่ยโอ้โหนมัสการดียอดเยี่ยมเลยที่ลอสแองเจลิสกับที่ออเรนจ์เคาน์ตี้พระวิญญาณลงมาผมเมาด้วยพระวิญญาณอยู่ต้องเกือบครึ่งชั่วโมง ผมรักการทรงสถิตผมรักการแตะต้องของพระวิญญาณบริสุทธิ์รักที่จะนมัสการพระเจ้าข้อ6พูดต่อบอกว่าและบัดนี้ศีรษะของข้าพเจ้าจะเชิดขึ้นเหนือบรรดาศัตรูของข้าพเจ้าที่อยู่รอบข้างและข้าพเจ้าจะถวายเครื่องสัตวบูชาในพระพลาของพระองค์ด้วยการโห่ร้องยินดีข้าพเจ้าจะร้องเพลงและเล่นดนตรีสดุดีพระยาเวห์เราเป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดดีไหมครับในที่เราจะถวายกับพระเจ้าเราไม่ได้ไปคริสตจักรมือเปล่าเราถวายเราเล่นดนตรีเราร้องเพลงเรานมัสการพระเจ้านะครับข้อ7พูดต่อบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังเมื่อข้าพระองค์ร้องทูลขอทรงพระกรุณาและตรัสตอบข้าพระองค์เถิดใจของข้าเอ๋ยพระองค์ตรัสกับเจ้าว่าจงแสวงหาหน้าของเราข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์อยากหนุนใจพี่น้องให้รักพระเจ้าวางใจในพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าโดยการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ฟังคำสอนไปโบสถ์เป็นประจำนมัสการพระเจ้า อย่ามีข้อแก้ตัวบอกว่าฉันไปแค่เดือนละหนไปทุกอาทิตย์ถ้าไม่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับพยายามไปโบสถ์ไปรับใช้ไปอยู่ที่นั่นอยู่ในการทรงสถิตฟังคำสอนไปกลุ่มสามัคคีธรรมและอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยใจผูกพันตัวจริงๆนั่นเป็นสิ่งที่ผมกับจันดาดำเนินชีวิตมาเกือบ40 ปีแล้วนะครับคือเราไม่เคยขาดโบสถ์เลยเรารักที่จะไปนมัสการพระเจ้าแล้วพระเจ้าดูแลปกป้องเราจริงๆข้อ 11ถึง14 พูดต่อบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสอนพระมารคาของพระองค์แก่ ข้าพระองค์และขอทรงนำข้าพระองค์ไปบนวิถีราบเนื่องจากศัตรูของข้าพระองค์กษัตริย์ดาวิดพึ่งพระเจ้าที่จะให้พระเจ้านำทางที่จะให้พระเจ้าปกป้องข้อ12พูดบอกว่าขออย่าทรงมอบข้าพระองค์ให้คู่อริทำตามใจชอบเพราะพยานเท็จได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์และเขาหายใจออกมาเป็นความทารุณข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นความดีของพระยาเวห์ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระยาเวห์จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด จงรอคอยพระยาเวห์ที่กษัตริย์ดาวิดเขียนข้อพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่27นี่นะครับมันชัดเจนมาว่าเขามีความมั่นใจแน่วแน่ในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะประทานกำลังให้กับเขาเขาจะมีใจกล้าหาญ เขาจะรอคอยเวลาของพระเจ้าแม้ว่ายังไม่เห็นคำตอบทันทีเขาจะไม่ท้อใจอยากเห็นพี่น้องเป็นคริสเตียนประเภทนั้นก็คือเป็นคริสเตียนที่ไม่ท้อใจ มั่นใจในพระเจ้าเชื่อแน่วแน่ว่าเมื่อท่านอยู่ในการทรงสถิตท่านรักพระนิเวศของพระเจ้าท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางรักการนมัสการอธิษฐานรู้พระวจนะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับพระเจ้าจะดูแลชีวิตของพี่น้องผมอยากหนุนใจจริงๆพระเจ้าแสนดีและมีแผนการที่ดีกับพี่น้องกษัตริย์ดาวิดบอกว่าไม่ว่าสถานการณ์แง่ลบจะเกิดอะไรก็ตามที่มาต่อต้านเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เขาตัดสินใจคือเขาเชื่อมั่นแน่นอนมั่นคงว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยเขาและประทานความยุติธรรมให้แก่เขาเขามั่นใจว่าเขาจะเห็นความโปรดปรานและความแสนดีของพระเจ้า เขาไม่ยอมให้สิ่งแง่ลบในชีวิตรอบตัวเขา มันเข้ามาแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นรอบตัวเขาแต่ เขาไม่ยอมให้ความคิดแง่ลบหรือสิ่งลบเหล่านั้นเข้าไปในวิญญาณของเขาแต่เขายินดีที่จะมั่นใจในพระเจ้าชีวิตของเขาไม่จะเต็มไปด้วยการสงสารตัวเองหรือท้อใจ แต่เขามองไปที่พระเจ้าแล้วมีความ หวังมีความวางใจและมั่นใจในความแสนดีของพระเจ้าเขาประกาศออกมาด้วยปากว่าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นความแสนดีของพระเจ้าการรักษาโรคจะมาถึงการทะลุทะลวงจะมาถึงและชัยชนะจะมาถึงพระคัมภีร์พูดถึงการที่มีความมั่นใจในพระเจ้า ในหลายๆบทหลายๆตอนผมจะอ่านให้ฟังสุภาษิตบทที่14ข้อ26ถึง27บอกว่าผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ย่อมมีสวัสดิภาพลูกหลานของเขาจะมีที่ลี้ภัย ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อให้คนหลีกจากบ่วงมรณาได้ให้เราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าดีไหมครับเกลียดความบาปรักความชอบธรรมและดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะเป็นที่ลี้ภัยของเราและเราจะหลีกเลี่ยงความตายหรือสิ่งต่างๆที่พยายามมาโจมตีเราพระองค์จะปกป้องลูกหลานของเราด้วย พี่น้องครับให้เรามั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเราดูแลเราและให้เรามีชัยชนะเหนือศัตรูของเราที่พยายามมาทำร้ายเราสดุดีบทที่118ข้อ8ถึง11บอกว่าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ให้เรามั่นใจลี้ภัยในพระยาเวห์ ขอพระเจ้าช่วยเราปกป้องเราข้อ9เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในเจ้านายประชาชาติทั้งสิ้นได้ล้อมข้าพเจ้าแต่โดยพระนามของพระยาเวห์ข้าพเจ้าห้ำหั่นพวกเขา เขาทั้งหลายได้ล้อมข้าพเจ้าได้ล้อมข้าพเจ้าทุกด้านแต่โดยพระนามของพระยาเวห์ข้าพเจ้าห้ำหั่นพวกเขาก็คือพระเจ้าประทานชัยชนะเมื่อเราวางใจ พึ่งพา ในพระยาเวห์เมื่อเรา รักการทรงสถิตของพระองค์เป็นผู้ที่ชอบนมัสการพระองค์รักพระวจนะของพระองค์อยู่เพื่ออาณาจักรของพระองค์ยำเกรงพระองค์พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะดูแลเราเหมือนกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ดาวิดที่เขียนหนังสือสดุดีเขาวางใจในพระเจ้าเขาอธิษฐานเขานมัสการพระเจ้าเขารักที่จะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าและพระเจ้าก็ปกป้องเขาประทานชัยชนะแก่เขาเราทำอย่างนั้นดีไหมครับเรารักคริสตจักรอยากที่จะสร้างคริสตจักรเรามีส่วนในการถวายเรารักผู้นำของเราเราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยเสียงของเราด้วยมือของเราด้วยเสียงเพลงและด้วยชีวิตของเราชีวิตของเราให้เกียรติพระเจ้าเราไม่ทำบาปทำชั่วเราไม่กระร่อนเราไม่ทำอะไรเพื่อเห็นแก่เงินทำให้พระเจ้าเสียชื่อเสียงแต่เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และชอบธรรมและกลับใจอยู่เสมอ1ยอห์นบทที่5ข้อ14บอกว่าและนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็จะทรงฟัง เรามีความมั่นใจ ที่เราจะอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระองค์เราจะรู้น้ำพระทัยของพระองค์ได้ยังไงนะครับก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และฟังคำสอนที่สอนตามพระวจนะของพระเจ้าจริงๆและเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเราเข้าไปหาพระบัลลังก์แห่งพระคุณของพระองค์ด้วยความมั่นใจและความเชื่อและด้วยความกล้าหาญว่าพระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานของเราและพระองค์จะปกป้องเราและพระองค์จะต่อสู้สงคราม หรือปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ภูเขาใหญ่ในชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บปัญหาการเงินหนี้สินหรือคนรอบข้างที่พยายามทำร้ายเรานินทาแกล้งเรา ฮีบรูบทที่4ข้อ16บอกว่าขอให้เราเข้าใกล้บัลลังก์แห่งพระคุณด้วยความมั่นใจเพื่อเราจะได้รับความเมตตาและพบพระคุณที่จะช่วยเราในยามต้องการเมื่อพี่น้องประสบปัญหาเมื่อมีคนมาแกล้งเราใส่ร้ายเราประสบปัญหาเรื่องการเงินสุขภาพพี่น้องเข้าไปหาที่พระบัลลังก์แห่งพระคุณของพระเจ้าดีไหมครับด้วยความมั่นใจด้วยความกล้าและรู้ว่าพระเจ้าจะสำแดงความแสนดีของพระองค์ในดินแดนแห่งคนเป็น เรามั่นใจเหมือนกษัตริย์ดาวิดเข้าไปหาพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากพระองค์ไม่ได้หวงแหนองค์พระเยซูคริสต์ให้มาสิ้นพระชนเพื่อเราไปถูกตรึงกางเขนหลั่งโลหิตให้แก่เรามากกว่านั้นยิ่งสักเท่าไหร่ที่พระองค์จะดูแลชีวิตของเราเรามั่นใจในความแสนดีในความประเสริฐและในความรักของพระเจ้าดีไหมครับอย่าท้อถอยมั่นใจว่าพระเจ้าจะปกป้องและดูแลเราฮีบรูบทที่4ข้อ16บอกว่าฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะรับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยในยามต้องการ นะครับพระคัมภีร์บอกว่าให้เราเข้าไปหาพระเจ้า ฮีบรูบทที่13ข้อ6บอกว่าเพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัว ใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่าเราจะไม่กลัวเรามั่นใจเชื่อมั่นในพระเจ้าดีไหมครับว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา พระเจ้ารักเรามาก และพระองค์แสนดีต่อเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ผู้กู้เราปลดปล่อยเราและเป็นผู้พิพากษาที่จะให้ความยุติธรรมต่อเราเมื่อสิ่งไม่ดีแง่ลบเข้ามาโจมตีเราหรือคนชั่วร้ายหรือมารซาตานมาโจมตีเราเรามีความมั่นใจแน่วแน่ในพระองค์ และจะเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเชื่อเรารู้ว่าเราจะเห็นและมีประสบการณ์และริมรสความแสนดีและความประเสริฐของพระองค์เราเชื่อและมั่นใจว่าพระองค์จะทำให้เราแปลกประหลาดใจว่าพระองค์แสนดีเหลือเกินและพระองค์ช่วยปลดปล่อยเราจากปัญหาในชีวิตในนามพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าเอเมนข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องเห็นชัยชนะในทุกด้านโรคภัยไข้เจ็บจงออกไปหนี้สินจงออกไปปัญหาครอบครัวจงออกไปการเสพติดจงออกไปปัญหาการรับใช้จงออกไปและเขาจะมีชัยชนะในนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอบคุณมากที่ใช้เวลากับผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้เรียนความจริงหลายอย่างจากสวรรค์พระคัมภีร์หนุนใจเราในหนังสือฮีบรูบทที่4ข้อ2บอกว่าเพราะว่าแท้ที่จริงเราได้รับข่าวอันประเสริฐเช่นเดียวกับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้รับประโยชน์จากข่าวประเสริฐเพราะเขาไม่เชื่อเมื่อท่านได้ยินคำสอนท่านใช้ความเชื่อว่ามันจะเกิดกับท่านยืนหยัดอยู่ในความเชื่อนะครับและพี่น้องจะเห็นพระพรการอัศจรรย์และชัยชนะการทะลุทะลวงนะครับพี่น้องหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคำสอนอื่นๆและพี่น้องนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับรักพี่น้องนะครับและพระเจ้ารักพี่น้องมากครับขอบคุณครับ
ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน